คนรวยไม่พูดเยอะ เขาทำสิ่งนี้เงียบๆ สิ่งที่ทำให้คนรวยแตกต่างจากคนทั่วไป ไม่ใช่การประกาศว่าตัวเองเก่งแค่ไหน แต่คือวิธีใช้ความเงียบให้กลายเป็นพลัง ความเงียบของพวกเขาไม่ใช่การเก็บตัว แต่เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ เป็นห้องทดลองทางความคิด เป็นสนามซ้อมใจที่ไม่ต้องให้ใครมาเห็น เขาเข้าใจว่าการแสดงออกบ่อยครั้ง คือการใช้พลังงานโดยเปล่าประโยชน์ ในขณะที่การเก็บพลังไว้เพื่อปลดปล่อยในจังหวะสำคัญ คือกลยุทธ์ที่แท้จริง ความเงียบทำให้พวกเขามีเวลามากกว่าคนอื่น เพราะไม่ต้องตอบโต้ทุกคำ ไม่ต้องแสดงออกทุกเรื่อง เวลาเหล่านั้นถูกใช้ไปกับการคิด การวิเคราะห์ และการสร้างระบบที่คนอื่นไม่ทันเห็น พวกเขาเลือกเดินทางสายยาว ค่อยๆ ปักหมุดลงในสิ่งที่มีค่าแท้จริง จึงไม่จำเป็นต้องเร่งเสียงหรือทำให้โลกเชื่อ เพราะวันหนึ่งผลลัพธ์ที่สร้างมาจะเป็นเสียงที่ดังกว่าคำพูดใด ๆ พวกเขาใช้ความเงียบเพื่อฟัง ฟังตลาด ฟังคน ฟังแนวโน้มที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ทันสังเกต เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง คนที่ฟังได้ลึกกว่า มักจะเห็นโอกาสก่อนใคร การเงียบจึงไม่ใช่การปิดกั้น แต่คือการเปิดหูตา เปิดใจ และเปิดประตูให้กับโอกาสที่คนอื่นมองข้ามไป อีกสิ่งที่คนรวยทำเงียบๆคือ สร้างคุณค่าในเงามืด หลายครั้งสิ่งที่พวกเขาลงทุนลงแรงไม่ได้ถูกเปิดเผยทันที ไม่ใช่เพื่อปิดบัง แต่เพื่อบ่มเพาะให้แข็งแรงพอ พวกเขารู้ว่าความสำเร็จเหมือนการปลูกต้นไม้ คุณไม่สามารถตะโกนให้มันโตเร็วขึ้น แต่คุณสามารถเงียบแล้วรดน้ำ ดูแลดิน ใส่ปุ๋ย เมื่อถึงเวลามันจะงอกงามและยืนต้นได้เองโดยไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ ความเงียบยังเป็นเกราะป้องกันจากอคติและแรงเสียดทาน ยิ่งพูดมากยิ่งมีช่องให้ถูกโต้แย้ง ยิ่งเปิดเผยแผนยิ่งเสี่ยงให้คู่แข่งจับทาง คนรวยเข้าใจว่าการปกป้องอนาคตที่ยังไม่เสร็จ คือการเก็บไว้ในใจทำไปเงียบๆ แล้วให้ผลลัพธ์ตอบแทนแทนคำอธิบาย ในมุมของจิตใจ ความเงียบทำให้พวกเขาโฟกัสกับเป้าหมายแท้จริง ไม่ถูกเบี่ยงเบนไปกับการเปรียบเทียบหรือการพิสูจน์ตัวเอง พวกเขาไม่สนใจเสียงรบกวนจากภายนอกมากนัก แต่หันมาทำสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าและวิถีชีวิตที่อยากสร้าง เมื่อใจนิ่ง เส้นทางที่เลือกก็มั่นคง ความเงียบยังสร้างบารมีแบบที่ไม่ต้องอวดบารมี เวลาคนเห็นผลงานที่ชัดเจนโดยไม่มีการพูดนำ คนจะยิ่งเชื่อมั่นและยอมรับโดยอัตโนมัติ เพราะความเงียบทำให้ทุกการเคลื่อนไหวดูมีน้ำหนักมากขึ้น คนรวยจึงไม่รีบร้อนประกาศ แต่เลือกทำให้คนอื่นพูดถึงแทน สรุปแล้ว ความเงียบของคนรวยไม่ใช่การถอยหนี แต่คือการวางหมากลึก การลงทุนในสิ่งที่ยาวนาน และการใช้พลังงานอย่างประหยัด เขาเงียบเพื่อคิด เงียบเพื่อฟัง เงียบเพื่อทำ และเงียบเพื่อให้ผลงานส่งเสียงแทนตัวเอง โลกที่วุ่นวายอาจเต็มไปด้วยเสียงดัง แต่เสียงที่ดังที่สุดกลับมักเริ่มจากความเงียบที่มั่นคงและหนักแน่นเสมอ
คนรวยไม่พูดเยอะ เขาทำสิ่งนี้ เงียบๆพอเงียบจริงๆ เราจะได้ยินเสียงของหลักการชัดกว่าคำพูดสวยหรู คนที่สร้างทรัพย์สินจริงไม่ค่อยประกาศอะไร เขาใช้ความเงียบเป็นพื้นที่ให้การตัดสินใจคมขึ้น วินัยหนาขึ้น และผลลัพธ์ค่อยๆ ทบตน โดยไม่ต้องอาศัยแสงแฟลช ความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้เกิดจากไม้ตาย แต่จากการขยับเล็กๆ ที่สม่ำเสมอ จนกลายเป็นพลังยักษ์แบบไม่ต้องโวยวาย เขาเริ่มจากระบบ ไม่ใช่แผนการพูด ระบบคือสิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นซ้ำได้แม้วันอารมณ์ไม่ดี เริ่มตั้งแต่จังหวะตื่นเข้านอนที่แน่นอน บล็อกเวลาทำงานลึกที่ไม่มีการรบกวน ไปจนถึง checklist มาตรฐานในการผลิตงานแต่ละประเภท ทุกอย่างถูกเขียนไว้ ติดตามได้ แล้วปรับปรุงได้ เขาไม่พึ่งแรงฮึด ไม่พึ่งกำลังใจฉาบฉวย แต่พึ่งโครงที่แบกตัวเองในวันที่ท้อแท้ เขาศึกษาอย่างเงียบเชียบ มองข้อมูลลึกกว่าเสียงลือ เนื้อหาที่ใช้ขับเคลื่อนการตัดสินใจมาจากต้นฉบับ ไม่ใช่คำเล่าต่อ เขาฝึกอ่านช้า จดชี้ประเด็น ตั้งคำถามแบบผ่ากลไกว่า อะไรทำให้สิ่งนั้นได้ผล แล้วเก็บเข้าคลังความรู้ของตัวเอง เขาใช้สมุดบันทึกการตัดสินใจทุกครั้งที่ลงมือ ระบุเหตุผล ข้อมูล สมมุติฐาน และคาดการณ์ หลังจากผลลัพธ์ออกมา เขากลับมาเช็คว่า ตรงไหนคิดถูก ตรงไหนคิดผิด เพื่อทำให้สมองดีขึ้นรอบหน้า ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเก่ง เขาสร้างความได้เปรียบเงียบ ด้วยการซ้อนทักษะที่คนทั่วไปไม่คิดว่าจะเกี่ยวกัน เช่น ความเข้าใจลูกค้าเชิงลึก บวกกับการอ่านงบประมาณเบื้องต้น บวกกับการเล่าเรื่องที่จริงใจ เมื่อทักษะหลายเส้นตัดกัน คุณภาพการตัดสินใจจะขยับขึ้นแบบก้าวกระโดด โดยที่คนข้างนอกมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นแค่ดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ คือการวางชั้นความรู้ไว้แน่นมาก เขาระวังทุนเหมือนระวังลมหายใจ เงียบกับเงิน แต่ชัดกับกติกา เงินสดสำรองถูกกันไว้ก่อน ลงทุนแบบมอง ขาลงก่อนขาขึ้น มองด้านเสียหายก่อนด้านสวยงาม เขาแยกเงินทดลองกับเงินแกน เงินทดลองใช้หาไอเดียที่มีโอกาสงอกเงยแบบอัตราส่วนได้เปรียบสูง ถ้าผิดก็เจ็บน้อย ถ้าถูกก็โตแรง ส่วนเงินแกนใช้ค้ำระบบให้มั่นคง ไม่เล่นสนุกกับมัน เขาไม่อวดโครงการ เขาอวดผลส่งมอบ เขารับปากน้อยและทำเกินเสมอ ความเงียบของเขาคือการฝึกใจไม่ให้หลงกับคำชมก่อนเวลา เพราะคำชมล่วงหน้าทำให้มือหนักตอนลงมือทำให้อัตรากว้างขึ้นโดยไม่มีรายได้มารองรับ เขาปล่อยให้สินค้าหรือผลงานตอบแทนคำพูดแทนตัวเอง ผ่านคุณภาพที่สัมผัสได้ ผ่านการกลับมาซื้อซ้ำ ผ่านคำบอกต่อที่ไม่ต้องจ้าง เขาจัดอาหารสมองแบบไดเอทข้อมูล จำกัดข่าวที่ไม่เปลี่ยนชีวิต ลดคอนเทนต์ที่ปลุกอารมณ์ แล้วเติมสิ่งที่สร้างกรอบคิด เช่น หนังสือเชิงหลักการ เคสสั้นๆ ที่ถอดบทเรียนจริง บันทึกส่วนตัวของนักคิด เขารู้ว่าความสนใจคือทรัพย์สิน การปล่อยให้สิ่งรอบตัวแย่งความสนใจคือการเสียต้นทุนที่แพงที่สุดโดยไม่รู้ตัว เขาเชื่อมความสัมพันธ์แบบยาวๆ โดยไม่ต้องส่งเสียงดัง ความไว้ใจไม่เกิดจากการทักแชทเยอะ แต่เกิดจากการช่วยแก้ปัญหาเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ เขาให้ก่อนถามหา เขาจดจำรายละเอียดเล็กๆ ของอีกฝ่าย ส่งโน้ตสั้นๆ หลังประชุมด้วยสิ่งที่จะทำต่อ และทำจริง เมื่อเวลาผ่านไป โอกาสดีๆ จะไหลมาก่อนประกาศ เพราะคนที่เกี่ยวข้องรู้ว่าเขาทำเสร็จ ไม่ใช่พูดเสร็จ เขาจัดการความเสี่ยงด้วยสติ ไม่ใช่ความกลัว ความเสี่ยงที่ควบคุมได้จะถูกใส่กติกาชัดเจน เช่น เพดานขาดทุนที่ยอมรับได้ เงื่อนไขหยุดโครงการถ้าไม่ถึงตัวชี้วัดที่กำหนด สัญญาที่ตรวจทาน และประกันภัยที่จำเป็น เขาเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ก่อนเริ่ม เพื่อให้กล้าลุยเมื่อถึงเวลา เพราะรู้ว่าถ้าพลาดก็ยังอยู่รอด เขาใช้คานทดอย่างชาญฉลาด แทนการใช้แรงดันทื่อๆ คานทดอาจเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้งานอัตโนมัติ เป็นระบบสื่อที่ทำให้ข้อความดีๆ กระจายได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องจ่ายทุกครั้ง เป็นทุนที่ช่วยเร่งการเติบโตอย่างมีวินัย หรือเป็นทีมเล็กๆ ที่ทำงานแทนกันได้ โดยไม่ต้องพึ่งคนคนเดียว เมื่อคานทดถูกวางดี คนภายนอกจะเห็นเหมือนว่า เขาแทบไม่ได้ทำอะไร แต่จริงๆ คือใช้แรงถูกจุด จนผลลัพธ์ทวีคูณ เขามองกำไรแบบทบต้นของพฤติกรรม ไม่ใช่แค่ทบต้นของเงิน วันนี้อ่าน10หน้า พรุ่งนี้อ่านได้เร็วขึ้น วันนี้ทำมาตรฐานการทำงาน พรุ่งนี้แก้ครั้งเดียวใช้ได้ทั้งทีม วันนี้ปรับคำโฆษณาหนึ่งย่อหน้า พรุ่งนี้ conversion ดีขึ้นตลอดปี การเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ทำทุกวัน คือเครื่องจักรทบต้นที่เงียบที่สุด และส่งพลังที่สุด เขาคุมจังหวะการตัดสินใจด้วยพิธีกรรมเล็กๆ ที่ซ้ำได้ ทบทวนสัปดาห์ละครั้งว่าอะไรทำให้คืบหน้า อะไรคือสิ่งที่ต้องฆ่าทิ้งเพื่อคืนเวลาที่สูญเปล่า เขียนโน้ตก่อนเริ่มโครงการใหญ่เสมอว่า ถ้าล้มเหลว จะล้มเพราะอะไร แล้วป้องกันตั้งแต่ต้น เมื่อจบงาน เขาเขียนจดหมายถึงตัวเองในอนาคต บอกบทเรียนที่อยากจำ เงียบ แต่คม เขาสร้างอำนาจในการตั้งราคาโดยไม่ต้องตะโกน ด้วยความแตกต่างที่สัมผัสได้ เช่น ความใส่ใจในรายละเอียดที่ไม่ยอมข้าม ขั้นตอนตรวจคุณภาพที่ลูกค้ารู้สึกได้หลังใช้งาน บริการหลังการขายที่พูดน้อย แต่แก้ปัญหาเร็ว เมื่อคุณค่าถูกสร้างจริง ราคาจะถูกปกป้องด้วยประสบการณ์ ไม่ใช่คำอธิบายยืดยาว เขาวัดผลด้วยตัวชี้วัดนำ ไม่ใช่หลงกับตัวเลขสวยๆ เขาดูสิ่งที่บอกอนาคต ไม่ใช่แค่สรุปอดีต เช่น จำนวนบทสนทนาที่มีความหมายกับลูกค้าจริง เวลาเฉลี่ยที่ลูกค้าใช้กับผลงาน อัตราการกลับมาซื้อหรือใช้ซ้ำ มากกว่าตัวเลขดังชั่วคราวที่ไม่แปลเป็นเงินสด เขารู้ว่าตัวเลขที่ไม่พาไปที่ธนาคาร คือเสียงดังในสมอง เขาดูแลสภาพจิตใจเป็นงานจริง ความเงียบไม่ใช่หนีคน แต่เป็นพื้นที่ซ่อมระบบประสาท เขารู้จักหยุดหายใจยาวๆ รู้จักเดินช้าๆ เพื่อให้ไอเดียกลับมา รู้จักปิดแจ้งเตือนในช่วงทำงานลึก รู้จักไม่ตอบในทันทีเมื่ออารมณ์พุ่งขึ้น เพราะผลตัดสินใจที่ดีที่สุด มาจากภาวะใจที่นิ่ง ไม่ใช่จากแรงกระแทกของอารมณ์ เขาสื่อสารน้อยแต่ตรงจุด ประโยคที่ใช้บ่อยคือ ขอเวลาตรวจข้อมูลก่อน เดี๋ยวส่งสิ่งที่ทำเสร็จให้ดู ตอนนี้ยังไม่พร้อมตอบ เขาไม่กลัวคำว่าไม่พร้อม เพราะรู้ว่า พร้อม คือผลจากการเตรียมไม่ใช่การโชว์ เขาไม่เถียงเพื่อชนะ แต่เสนอเพื่อทำให้ดีขึ้น ความเงียบของเขาเลยหนักแน่นกว่าคำพูดยาวๆ เขาขายโดยไม่เร่ง เพราะเขาช่วยก่อนขาย เขียนความรู้จริง แก้ปัญหาจริง ตอบคำถามที่คนเจอจริง เมื่อลูกค้าเชื่อว่าเขาเข้าใจปัญหา พวกเขาจะเชื่อว่าเขาเข้าใจวิธีแก้ การขายจึงกลายเป็นการชี้ทาง ไม่ใช่การกดดัน ความเงียบในที่นี้คือ ยอมให้ลูกค้าตัดสินใจเองบนข้อมูลชัดๆ เขาเดินเกมยาว ไม่ตีหัวแล้ววิ่ง เขายอมพลาดเล็กน้อยวันนี้ เพื่อชนะใหญ่ใน3 ปี เขายอมเลือกช้าเพื่อให้ถูกทาง แทนที่จะเร็วแต่ผิดซอย เขาไม่เอาทุกอย่างพร้อมกัน แต่เอาสิ่งสำคัญเดียวให้สุด แล้วค่อยต่อชั้นเพิ่ม เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งสำคัญเดียวหลายชั้น ประกอบกันเป็นกำแพงที่ป้องกันคู่แข่งได้โดยไม่ต้องประกาศ ถ้าอยากเริ่มใช้แนวทางนี้ ให้ปล่อยวางความอยากเล่า แล้วให้ผลงานเล่าแทน เริ่มด้วยการกำหนดช่วงเวลาทำงานลึกที่ไม่มีสิ่งรบกวนวันละช่วง บันทึกการตัดสินใจก่อนหลัง ทุกโปรเจกต์ แยกเงินทดลองเล็กๆ เพื่อทดสอบไอเดีย และปิดเสียงแจ้งเตือนที่ไม่เกี่ยวกับเป้าหมาย ทุกคืนสรุปสั้นๆว่า วันนี้อะไรพาไปข้างหน้า อะไรดึงถอยหลัง แล้วปรับพรุ่งนี้จากสิ่งนั้น ซ้ำๆแบบเบาๆ แต่ไม่หยุด สุดท้าย ความเงียบของคนรวยไม่ใช่ความลับลี้ลับ แต่มันคือระเบียบวินัย ความสุภาพกับความจริง และความกล้าที่จะให้ผลลัพธ์พูดแทนตัวเอง คุณไม่ต้องพูดเยอะเพื่อให้คนเชื่อ แค่ทำสิ่งถูกต้องซ้ำๆ จนหลักฐานมันหนาแน่นพอ เมื่อถึงวันนั้น ต่อให้คุณไม่พูดอะไร คนอื่นก็จะเล่าเรื่องคุณแทนเอง ดังยิ่งกว่าเสียงใดที่คุณเคยพยายามตะโกนออกไป
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ